แต่วันนี้จะพาไปชม ตะกร้อ ตะกร้อ ตะกร้อฟ้า ตะกร้อฟ้า ตะกร้อฟ้าแล้ว ตะกร้อฟ้าแล้วนะ ตะกร้อ ตะกร้อ ตะกร้อฟ้าแล้ว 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 อุ้ย ก็ ตะกร้อเมียนมาครับ เมียนมา เมียนมา ตะกร้อเมียนมา ตะกร้อเมียนมา ตะกร้อ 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 โอ้ โอ้ เอ้า มาอีกเลย มาเฉยเลย แถวเลย นี่ นี่ ตะกร้อ ตะกร้อ ตะกร้อแล้ว ตะกร้อแล้ว เพียบเลย 3 นาทีแล้ว นี่ โอ้ย แพ้เลย 4 นาทีพอดี ล้มเลย อ๋อ อ้าว ไปแล้ว โอ้ ตะกร้อพม่าเถียงกันแล้ว เถียงกันแล้ว ครับ ดูก่อนว่าใครจะชนะ เมียนมาทั้งคู่ครับ นี่ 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 เอา ใครชนะ เอา ใครชนะ เอา ดูก่อน เอา อ้าว เสร็จแล้วเหรอ?